กลับมาแผนที่นี้ครับนี่คือแผนที่ที่
อ๋อ
KOG ได้ Booyah ไปในวันนี้
ครับผม
อาจจะพอหวังได้ลุ้นได้นิดหน่อยครับเดี๋ยวต้องดูบริเวณสกีลอสที่ KOG ลงในโดดเมื่อสักครู่นะครับก่อนหน้านี้ว่าเป็นยังไงครับ พลิกจริงพลิกจริงด้วย
อืม
KOG ลงไหนลงสกีลอสเหมือนเดิม
น่าจะสกีป่ะฮะ
และ MDS ลงบาซิเลียครับ
ครับผม นี่กล้องกำลังจับไปที่แฟลตด้วยนะครับ อ่ะโดน
เพราะแฟดก็มีลุ้นแล้วแฟดต้องเล่นลุกเลยคือแฟดตอนนี้ในวันนี้เขาสลับไปสลับมาครับช่วงแรกๆเกมแรกเขาเล่นลุกแต่พอเขาไปจบ
อ่ะ ใช่
11-12 เขาเลิก มาเริ่มเล่นรับเกมที่แล้วแต่พอเล่นรับเกมที่แล้วถามว่ามันได้คะแนนไหมมันได้ก็จริงแต่มันยังเสียวดังนั้นเกมนี้กลับมาเล่นลุก
อืม ครับผม
แล้วเจอ Exit ที่บริเวณเซ็นทรัล
แต่ Exit ก็ไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันนะถ้าพร้อมจากนั้นเขาก็พร้อมสู้เหมือนกันนะฮะ
ครับ ปากธงไปหนึ่งทีด้วยยานบิน
ปากธงเลยดิ
เรียกกำลังใจให้ตัวเองครับถ้าเป็นแบบนี้
อ่ะมายังไงก็ต้องดูกันต่อครับแฟลตฮะตอนนี้พวกเขาต้องการคะแนนทุกคะแนนแล้วโอ้เมื่อกี้เหมือนจะโดนเหรอฮะ ทางฝั่งของ KOG ฮะโดนน็อกไปฮะแต่ว่าฟีดไปแล้วนะฮะนั่นแหละฮะ
ชุบครับ
โอ้ดีฮะ
อ้าว
ว่า
คู่เดิม
คู่เดิมเลย
เฟอร์ไรเดอร์ลงหา
อุ้ย
KOG ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เฟอร์ไรเดอร์ไม่ได้ลงสกีลอสครับ
ครับผม อ่ะได้ปะทะกันอยู่นะฮะตรงนี้
2ครับ
ครับผม
หรือ1ไม่รู้ตอนนี้ที่ KOG เสียไป
ที่เห็นตอนนี้มีแค่หนึ่งนะฮะแล้วเลือดก็ไม่น่าไว้ใจเลือดหนึ่งอุ้ยตายแล้ว
ครับ เหลือ เสีย 3 เลย แล้วชุบจุดชุบถามว่าชุบได้ไหมชุบได้แต่ว่าไนท์ก็ไม่ได้มีโครโน่ด้วย
ครับผม
ไอวอลก็มี5จะกลางกันจนฝั่งตรงข้ามวิ่งมาไม่น่าทันครับถอยดีกว่า
เอาชัวร์นะฮะตอนนี้ ปล่อยให้คนอื่นเขายิงกันไปก่อนละกันในแอเรียนี้นะครับผม
ตอนแรกผมพูดกับพี่มาโดเบะพี่ไม้เล่นๆว่าเชียร์ MDA แล้วกันวันนี้การแข่งขันมันจะได้สนุก
สนุกไป
สนุกเกิน
<laughs> สนุกเกินเลยแหละตอนนี้เกินเบอร์แล้วนะต้องลุ้นเลยฮะ อ๋อ MDS ฮะ ตอนคลายนี่แกเปิดช่วงต้นเกมค่อนข้างจัดการคนได้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ต้องดูว่ารอบนี้จะทำได้อีกหรือเปล่านะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยังไงก็มาให้กำลังใจทีมไทยกันนะ
จริง ครับผม
กับตัว KOG ที่ตอนนี้นี่ตอนแรกเกือบจะบินสูงแล้วแต่ว่าตอนนี้พอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
MDS ไล่มาแบบนี้มันมินเหม่ครับแล้วเจอกับ EXP เนโรยิงคอบบ้ายิงเล่นยิงคมครับตอนนี้
อ้าว
MDS
MDH ทำอะไรมาฮะอยู่ดีๆก็เล่นดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะฮะตรงนี้ อยู่ยานบินกันต่อครับตรงนี้ผู้ใดยิงไปทางฝั่งของฟารางนะครับผมแล้วดึงมีนาวคืนมาได้ฮะเสียแค่คนเดียวนะครับสีเลมครับทางฝั่งของแฟลตนะครับตอนนี้เอาคะแนนมาก่อนฮะ
ครับ เฮฟวี่ยิงอยู่ส่วนทีมแฟดได้มา4
เพื่อความชัวร์
อีลิมนะครับ
นี่ฮะดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับทางฝั่งของ KOG ฮะ
โอ้โหล่วง2อย่างไว
จริง
ขับมาชนได้1ยิงเก็บตรงนี้มาได้1อีลิมแต่ว่าเสียไปถึง3อีลิมครับ
ซ้ำ ครับผมตรงนี้ปะทะกันอยู่นะทางฝั่งของชินนะ ด้านหน้าเห็นโชไมฮะแต่ว่าน่าจะไกลเกินหรือเปล่าเอ่ยไม่เล่นดีกว่าฮะกะว่าค่อยๆไหลไปครับกอตโทบี้ฮะ ขยับหนีจากแอเรียตรงนั้นไปก่อนแล้วนะครับนิวเคครับไปได้ในส่วนของตรงนี้มาฮะขออภัยฮะตัดกลับมาก่อนตรงนี้แล้วกันฮะทางฝั่งชินฮะ
ครับ
โอ้โห จะไล่ให้ได้ครับแต่ว่าเขาถอยออกไปค่อนข้างไกลแล้วฮะ
ตอนนี้เหมือนเก้าอี้โดนตีครับ
จริง First Raider โดนอยู่ฮะโอ้โหวันทานฮะ
VGM มาเก็บแบบละเอียดละเอียดครับส่วนเมื่อสักครู่นิวเคไปล่วงจากวงมา
ครับผม ครับผม
ก็ชุบกลับมาแล้วครับ ซูซ่าก็เอาทางด้านของเขามันกลับมาเหมือนกันครับ
โอ้โหรอบนี้ VGM ก็ได้มา1 elim นะฮะเริ่มช้าๆหน่อยแต่ว่าก็ค่อนข้างเก็บแต้มเอาชัวร์ฮะ
ก็ต้องเน้นน่ะ แล้ว KOG
โอ้โห
หนีไกลมาก นี่ยังดีที่เป็นแดนชำระนะ
ใช่ฮะ
ถ้าเป็นทะเลทรายนี่ไม่น่ารอดครับ
โอ้ดักหลบครับแกยิงไกลฮะเคาะไล่มาฮะ แต่ว่าอาจจะไกลเกินไปฮะแล้วมีเพื่อนเขามาซ้อนแล้วนะฮะต้องค่อยๆรอสวนฮะ ลองเคาะดูครับแต่ยังไม่โดนฮะ
ตัวสกิลลอสมันมี VJM ด้วยครับตั้งแต่โดดที่แล้วแหละที่เขาลงเจอกันนะแต่เฟอร์ไรเดอร์มาแทรกระหว่างกลางแบบนี้แล้วทีมที่ โดนไปเนี่ยคือ KOG ครับ
โอ้โหชินฮะ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ First Raider ตอนนี้ยังมี4คนอยู่แต่ตัดสินใจที่จะย้ายจุดแล้วครับ
ครับ
ขยับเลยฮะรีบออกไปก่อนอย่างรวดเร็วนะครับผมวันทานครับ เคาะไล่หลังไปครับ VGM อยากจะตามไล่เอาคืนเหมือนกันครับแต่ว่าน่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้ฮะ เขาค่อยๆหนีฮะแบบไม่รีบร้อนด้วยฮะวอลแล้วค่อยๆเดินออกนะครับ
กลัวโดนลูกหลงเหมือนกันนะ KOG จะหนีไปไกลแล้วครับ
ครับผม ต้องหาทางแล้วครับตอนนี้เพราะว่าถ้าออกเร็วแบบนี้อีกไม่ดีแน่นอนครับต้องทำอะไรก็ได้ฮะให้จบอันดับให้มันดีๆกว่านี้หน่อยฮะ
คือ VJM ยังเห็นคนที่วิ่งอยู่บนเขานั่นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนเพราะเฟอร์ไรเดอร์ออกซ้ายไปไกลแล้วครับ
อ่ะยังไงก็ตามมาตอนนี้ฮะทางฝั่งของ นี่ครับเดินมาเจอโชไมฮะโอ้โหร่วงอย่างเร็วครับบลัดดี้ซ้ำไปครับ โดนจนได้ฮะทางฝั่งของแฟลตจัดไป6 elim แล้วนะฮะตอนนี้
ครับ
ค่อนข้างจะมาอยู่เหมือนกันครับในรอบนี้ต้องการคะแนนเยอะๆนะฮะ
แกก็อยากจะฉีก VGM ฉีกทางด้านของ MDH ขึ้นไปแล้วครับ
แต่ก็ มินเมย์เหมือนกันฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะ6 elim แต่ก็ ดวลเยอะเหมือนกันนะครับรอบนี้ฮะเปิดศึกเยอะเหมือนกันนะระวังฮะเปิดจุดมากๆระวังจะโดนลุมนะฮะ
อย่างน้อยได้มาก็คุ้มแล้วครับตรงนี้ที่เปิดเกมบุกมา
ต้องไปดูว่าจังหวะสุดท้ายเขาจะได้ทำหรือเปล่านะจังหวะวงแบบบีบช่วงท้ายนะฮะ เดี๋ยวจะเตรียมเข้าสู่ timing ที่ต้องปะทะกันแล้วนะฮะช่วงนาทีที่ 7-8 เนี่ยแหละนะฮะน่าจะได้ชนกันเยอะฮะ ผู้ใดฮะเดินย่องๆไปครับข้างๆนี่มีทางฝั่งของเจมบาวด้วยนะฮะ
ครับ เห็นครับ
ใช่ครับ ลองไหมฮะเอาหน่อยไหม ยังฮะ
เด็กเซลโดนเซโนพียิงไปครับเก็บเลย
ลอง ใช่โอ้โหคมจัดนะเซโนพีฮะเรนครับยิงเอ็กซ์รอยได้ฮะแค่ดาวนะครับ
ตรงนี้ เอ็กแพนจะไม่รอดแล้วครับเหลือคอบบ้า
ใช่ โอ้โหแล้วดูพื้นที่การเล่นสิฮะรอบนี้ค่อนข้างกระจายตัวเยอะเหมือนกันนะครับเดว่าโดนมายิงตรงนั้นแหละครับ X-Pan ครับเรียบร้อย ออกเร็วครับผมแล้วราจาไปยิงกับเรนได้ฮะนี่ฮะเคาะเนียนมาเป็นแขกรับเชิญอีกแล้วฮะ
อ้าว ช้าเลยครับตรงนี้ทางด้านของเซมนาย
เอาสิ
เห็นฝั่งเขามาเก็บทางด้าน EXP ไปคิดว่าเขาน่าจะเปิดตัวกันหมดแล้วครับเซมนายจะเล่นครับ
แบบโดนด้วยนะฮะน่าจะล่วงประมาณ2หรือเปล่าครับตรงนี้ฮะ
โอ้โห
อุ้ยมาจากไหนฮะนี่ฮะเรนฮะโอ้โหย้ายตำแหน่งมา โอ้แต่ว่าโดนเซมนายสวนฮะโอ้ได้คืน
โอ้โห สวน ใช่ครับเซมนายไปโดนสวนมาแต่ว่าก็สวนกลับทางด้านของแบมมาเหมือนกันแล้วจังหวะแบบนี้นี่ VGM เขาเหมือนจะเข้าวงไปเลยนะครับได้ยินเสียงปืนยิงกันในทางด้านล่างแต่แกไม่สนใจแกแทรกเข้าวงยังไม่เข้าด้วย
โอ้โอ้โอ้
รออยู่ครับ
โดนด้วยฮะ ใช่ฮะ โอพี แกมือเคาะแม่นอยู่เหมือนกันนะฮะต้องดูฮะว่าจะเอาไงฮะแล้วโอ้โหเซมนายฮะ ที่กำลังหลบหนีกันอยู่3คนตรงนี้ฮะ จะรู้หรือเปล่าครับว่าข้างล่างเนี่ยเขามาไล่แล้วนะฮะ MDH ไกลๆฮะแล้วลอสซี่ไปยิงทางฝั่งของ KOG ได้ฮะ
แสดงว่าชุบกลับมาแล้ว
เป็นไปได้
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าชุบกลับมากี่คนเพราะเสียไปอีกหนึ่งแล้ว
นั่นสิ ใช่ฮะ
ต้องหลบก่อนเพื่อนตอนนี้
จริง จบตรงนี้ไม่มีแต้มนะ เหนื่อยเลยนะ
ครับ
MDH ฮะรอบนี้อาจจะช้ากว่ารอบที่แล้วหน่อยนะครับมีแค่1 element เท่านั้นนะครับผมแต่ก็ข้างหน้าเนี่ยเซมนายนะครับเอาไง
ใช่ครับ ข้างหลังข้างหน้าเซมไนข้างหลังเดว่าครับแล้วก็ UAV deploy จุดแล้วด้วยครับ
อุ้ยมีคนยิงมาฮะจากไกลๆนู่นเลยฮะ
ทำให้มีคนรู้ครับว่าพวกเขาอยู่ตรงไหนแถมบ้านตัวเองก็ยังไม่มีเล่นกับกำแพงใหญ่ตรงนี้
แล้วจังหวะแบบนี้เซมนายเนี่ยเขาชอบเลยนะเพราะว่าเขาจะรอจังหวะที่ดีที่สุดแล้วค่อยไปแบบไปเติมนะเป็นแขกรับเชิญนะ
ครับ
โอ้โหอันตรายฮะเอาไงดีฮะเดว่าก็มาเหมือนกันนะ เอาสิยังไงต่อดีฮะ ข้างกำแพงนี้
เจมไนกลับมาครบแล้วครับตอนนี้
แต่บนนู้นฮะเห็นแล้วไหมฮะ VGM กับ
QG
KOG ฮะ โอ้โหหนังชีวิตน่าดูครับตรงนี้ ต้องรีบหนีก่อนแล้วครับถ้าไปเจอข้างล่างอีกนี่น่าจะงานหนักเลยฮะแต่เดว่าตรงนี้ครับ ดันมาครับอยู่ขอบนะครับ
มุมมันหนาแน่นไปหน่อยครับแล้วทางด้านไนท์77โดนตัวของบานมาเลยครับ
อ๋อ
กลายเป็นว่า KOG มาเล่นใกล้ๆจุดเดิมที่เขาเคยเล่นคือตัวของโมดเฮาส์ครับเพราะมันมีจุดชุบอยู่
ครับผม
ชุบมาได้แล้ว แต่ว่าคนอื่นลงตรงไหนกันบ้างครับ
อาจจะยังหาจุดอยู่นะฮะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นมาเป็นแบบ ร่มนิดๆ
เอาแล้วนี่ฮะเดว่าครับไล่คอกับแองไซตี้อยู่เหมือนกันนะครับแบมฮะจับกอโทบี้ได้นะฮะ เดินมาจะสวนอยู่ตรงนี้เปิดวอลไปก่อนครับทางฝั่งไวรัส อ่ะเรนกระโดดมาชาร์จซ้ำเลยครับตรงนี้เรียบร้อยฮอกอายครับ ไปครับเบลโดนแล้วฮะจากทางฝั่งของ Exact นะครับ น่าจะเป็นการดวลระยะไกลกันนะข้างนอกนะ
พอมันทีมที่ 11 ยังไม่จบนี่มันก็เสียวๆหวั่นๆนะครับ
ใช่ฮะ
แต่ KOG ต่อให้รอดจากตรงนั้นมาได้นี่โอกาสจะไปต่อก็น้อยครับถ้าไม่มีอะไรพลิกจริงๆ
โอ้ นี่ชิน ครับผมชินเล่นอยู่นอกวงฮะพยายามจะสู้อยู่ฮะแต่ว่ารับปิดโซนไว้ไม่ให้เข้านะผมคานาโฮฮะดึงกอโทบี้คืนมาได้ฮะ กลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับและดูวงครับว่ายังไงโอ้ครอสโรดฮะ ตรงเฮฟวี่ตรงนั้นมี KOG นี่ฮะ ไปอยู่แถวนั้นพอดีฮะ ในขณะที่มีเฮฟวี่ใกล้ๆตรงนั้นด้วยนะครับ นี่มีบางส่วนเริ่มข้ามจากน้ำไปแล้วนะครับ ใกล้ๆฮะ
ครับแต่ว่าในวงมีออสการ์อยู่นะครับเพราะว่าชุบแล้วให้ออสการ์ไปลงตรงนั้น แต่ว่าณตรงนั้นเนี่ย มีจุดชุบอยู่จะหวังให้ออสการ์หาเหรียญแล้วมาชุบอีกหนึ่งทีแต่จุดมันใกล้เฮฟวี่เกินไปครับ
ครับผมข้างขวาก็เลยมีเหมือน KOG ออกไปคนหนึ่งนะฮะน่าจะออกไปเล่นนอกก่อนอุ้ย
โอ้ ใช่ครับคือข้างขวาเนี่ยคือ KOG ที่เขาเดินตั้งแต่แรก
ครับผม
แล้วเขาก็ไปกดตู้ในบริเวณตรงนั้นเพื่อให้ตัวออสการ์นั้นลงไปตรงกลางแล้วเดี๋ยวให้ออสการ์เนี่ยไปหาจุดชุบใหม่เพื่อให้เพื่อนเนี่ยลงไปตรงกลางทั้งหมดนะครับ
ก็ต้องรอดูว่าจะสำเร็จไหมนะฮะตรงนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันฮะ เอ็กซิครับ2 LM ครับลัตตี้อยู่ครบด้วยนะครับตอนนี้บัฟฟาโลเอาไปยิงสเปดได้เอามีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับมาดูมุมนี้กันนะ
ครับ
ยังไงฮะ เห็นไหมฮะมีกอตโทบี้ใกล้ๆกันตรงนี้แล้วโดนยิงมาโอ้โหเอ็กแซก
โอ้โห
โอ้หลังแตกฮะอย่างนี้ อ่ะ สามใบครับ
กดตรงนี้เอาให้เลยครับทางด้านของ Exact ครับเก็บไปได้แล้วทีมแฟดกลับมาครบ4ครับเป็นทีมแฟดที่กลับมาครบได้ก่อนแต่ว่าทีมแฟดเข้าวงยากมากๆเพราะ1มีน้ำ2มีเอ็กซิสครับ
โอ้ลำบากเลยฮะแต่นี่ฮะ
นี่ไง โดนกลางอากาศด้วยซ้ำครับในจังหวะที่กลับมาเพราะว่ามันหนาแน่นเกินไปแล้วเบโอตกมาแบบนี้นะผู้ด่ายิงสอยสอยโยกโยกอยู่โยกอยู่แล้วกำลังจะลงพื้นได้อ่ะแล้วลงพื้นได้สำเร็จไม่โดนยิงสอยแต่ว่าเบโอไม่รอดครับลอซี่ยังไปยิงยาบินในจังหวะที่ลงพื้นมาอีก
อุ้ย เอายานบินโดนเลย โอ้โหดูฮะเฮฟวี่ฮะคุมโซนไว้หมดแล้วนะครับทางฝั่งของตรงนี้เหมือนจะขึ้นมาแต่ไม่ไหวจริงฮะ
ครับ
เลนยิงมิงซูไปได้นะครับแต่ว่าน่าจะยังอยู่ในระยะพอช่วยได้อยู่เหมือนกันฮะ โอ้ทูแบนฮะมาฮะซ้ำเลยครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ปิดแฟลชไปก่อนเลย
ใช่ฮะแล้วเควินโดนครับตามจากทางฝั่งของ First Raider มาครับวันทานครับยิงแบมไปครับถอยมาอีกทีครับเก็บเบโอครับ
เควินคือคนที่อยู่ข้างนอกนะครับออสการ์ยังอยู่ข้างในแบบที่
ครับผม
นั่งนิ่งๆเนียนๆอยู่ครับ
ใช่ฮะโอ้โหนี่ฮะวันทานครับซ้ำแบมครับ ดันเลยฮะตอนนี้แต่ว่าเหมือนโดนยิงมาจากด้านข้างอยู่ครับไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะทำยังไงต่อดีกำลังเดินตามไปชาร์จรออยู่ข้างในมีบานนะฮะตรงนี้ไซที่ออกระดับ11 ทันทีฮะจากดาโกครับผม
โอเคโอเค จบอีกจบอีกต้องให้คนอื่นจบอีกครับ
โอ้เอาอีก ยิงไปอีกยิงกันอีกยิงกันเยอะนะผมโอ้เฮแฟดออกครับผมอันดับ10ฮะ
โอเค ไปอีกครับไปอีกเพราะว่า
ชาร์จมาเจอ
KOG คะแนนอีลิมน้อยเหลือเกิน
เอ้ย อึ๊บหลบโยกนั่นแหละครับผม
เดี๋ยวว่าจบไป
นั่นแหละ
แล้ว VGM วาทาโดนตรงนี้ครับไปทางหน้าฝั่งของเลนที่วางกับระเบิดไว้แต่มันเป็นกับระเบิดสุดท้ายแล้วเอ้าแล้วเนว่าจบแปะไปเลยโอ้โหแล้วเมื่อสักครู่จริงๆดักอยู่ในบ้านแล้วแต่ว่าดักบานเนี่ยดักในดักอีกทีหนึ่งครับ
ได้อีก โอ้เสียว่าออกอีก สวยฮะ โอ้โหโดนดักซ้อนดักฮะแล้วมาดูเซมนายตรงนี้กลับมาครบเลยฮะ นิวเคฮะยิงมีนาวครับแต่ดูฮะ
VGM จะเข้าวงไม่ได้ครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วออสการ์นั่งอยู่ตรงนั้นนิ่งๆครับ
นิ่งมากฮะ
นิ่งมากแต่ ตู้กดปืนมันอยู่ไกลเหลือเกินครับมันไปกดชุบเพื่อนไม่ได้
นั่นสิฮะ โอ้แต่ออกตอนนี้ก็เสี่ยงมากเลยฮะดงกระสุนแล้วดูอุ้ย
โอ้โหแล้ว M79 นี่คือเอาฟารางไปหมดเลยแล้วเอาตัวเองไปด้วยครับทางด้านของเนโร M79 MDH ระเบิดฟอร์มต่อเนื่องครับอยู่ในบริเวณตู้กดปืนตรงนี้แหละฮะแล้วตรงนี้เป็นทางด้านของเนโรที่น็อกดาวน์ลงไปครับจากการโดน skill แต่ว่ายังเหลือ3นิวเคยังมีอยู่แล้วค่อยๆโยนลงไปเรื่อยทางด้านฟารางจบ7ไปแล้วค่อยๆจบลงไปเรื่อยๆแบบนี้
ออกฝรั่งออก
DFKOG ครับ DFKOG นั่งนานๆแล้วโซซ่าไปยิงมาทางด้านมินาวยิง MDH ไป MDH ตอนไข่ล่วงลงไปมินาวเข้ามาชาร์จตรงนี้เลยครับเฮฟวี่มี4คนมาพร้อมกันมี4คนมาพร้อมกันแล้วกลาง ice wall ไว้อ้อมหลบมาตรงนี้นิดนึงแต่ว่ามันไม่มีจุดที่จะปะทะต่อเราต้องขยับเข้าวงแต่ก็ติด ice wall เรื่อยๆครับ MDH
โอ้โหกลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนจะนัวกันหลายฝ่ายเลยครับแต่ว่าคนที่ไม่นัวกับใครคือ KOG นะตอนนี้นิ่งเนียนเลยฮะ
ครับ เอาไว้ได้สักที่5ผมว่าโอเคแล้ว
โอ้โหนี่ฮะ
แล้วเฟิร์สไรเดอร์กำลังจะลงมาจากเขา MDS โดนอยู่ครับยิงทางด้านเฮฟวี่แล้วผู้ใดล่วงด้วยเจอทางด้านเนโร
เฮ้ย
M79 ที่กระสุนยังเหลืออยู่ครับเนโรจะโยนหนึ่งทีย้อยๆมาทางด้านผู้ใดโดนลงไปแล้วครับตรงนี้น็อกดาวน์ล้งไปครับ
โอ นี่ฮะ เรียบร้อยฮะผู้ใด
ยังชุบได้
แต่ก็เสี่ยงนะ
อีกทีหนึ่ง
อุ้ย
แต่ว่าเขาไม่อยู่ในจุดนั้นแล้วครับแล้วเนโรจุดที่จะโยน M79 เนี่ยมันมีไม่เยอะเท่าไหร่จะมีทางด้านเฟิร์สไรเดอร์ที่ไหลลงมาเขาไปเก็บทางด้านมินาวมาได้ครับเคลจีจบ 6ไปแล้ว
โอ้ก็ยังดีครับอยู่ในอันดับที่ได้คะแนนนะ
เกือบจะ12อยู่แล้วท่านผู้ชมอย่าลืม
ใช่ฮะ โอ้โหตรงนี้ฮะยังต้องดูกันต่อทางฝั่งของเฮฟวี่ฮะเอาไงฮะ MDS ดึงขึ้นมาได้นะจากทางฝั่งของฮองอันฮะ
4คนครับ
เติมเพื่อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเฟิร์สเรเดอร์ฮะเห็นไกลๆฮะตรงนั้นเป็นทางฝั่งของเฮฟวี่ฮะทอมนั่นเองฮะไม่ใช่ใครนะฮะ
อ้าว
และเก็บไปเลยฮะง่ายๆฮะโอ้โห
ใช่ครับแล้ว MDS ไปขับรถเพลินตอนแรกขับรถอยู่ในวงอยู่ดีๆไปขับรถผ่านเฟิร์สไรเดอร์ตอนนี้ต้องไปชนกับเฟิร์สไรเดอร์เฮ้ยคุณ
แล้วลงมา
แล้วเฟิร์สไรเดอร์มุมดีจัด
โอ้โหเฟิร์สเรเดอร์อีกแล้วฮะแล้วดู เฮฟวี่โดน eliminate ออกไปครับแต่ตรงนี้ทางฝั่งเฟิร์สเรเดอร์น่าจะอยากซ้ำให้ได้เหมือนกัน MDH ออกจนได้ครับผมอันดับ4ฮะแต่ต้องดู elim ของเขานะครับว่าได้เท่าไหร่ในรอบนี้
เอาแล้ววง
ดูว่าเซมนายออกเหมือนกันต่อเนื่องเลยฮะเหลือ 2 ทีมวงแบบนี้
มันไม่ของเฟิร์สไรเดอร์
เดินมาเอ้า
แล้วเฟิร์สไรเดอร์3 Booyah แล้วครับ
โอ้ โห
ท่านผู้ชม
ผมว่ามันจะไม่ใช่แค่4 5 6 7มันจะต้องรวม8เข้าไปด้วยนะแบบนี้